เรมมี่อาหารแล้วก็ขนมสำหรับน้องหมาน้องแมวพัฒนาโดยสัตวแพทย์แล้วก็นักโภชนาการเหมือนมีสัตวแพทย์มาดูแลในทุกๆมื้อของน้องๆของคุณ ต้องอร่อย มีประโยชน์ ไม่เติมเกลือ ไม่เติมน้ำตาล มีผู้ผลิตน่าเชื่อถือไว้ใจได้
จะดีมาก ๆ ถ้าเป็นระดับ Human Grade เพิ่ม supplement เสริมข้อและกระดูก เสริมภูมิคุ้มกัน การย่อยอาหาร บำรุงขนไปด้วยก็จะดีมาก ๆ เลยครับ
หอม อร่อย โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ และพัทยาฟู้ดกรุ๊ปผู้ผลิตนอติลุส มารวมตัวกันเพื่อทำเรมี่
เราอยากทำสินค้าที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้น้องๆ เราก็เลยใช้วัตถุดิบเกรดเดียวกับอาหารคนเลย
เราจะส่งมอบประสบการณ์ดีๆให้กับสัตว์เลี้ยง